สวัสดีค่ะตวงจาก A-Sheep Education นะคะสำหรับใครก็ตามที่เตรียมตัวสอบ TOEIC นะคะ ห้ามพลาดเทคนิคเด็ดๆ ที่จะทำให้ทุกคนอัพคะแนน TOEIC ได้แน่นอนค่ะ 7 วัน 7 เทคนิคพิชิต TOEIC ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะตวงจะพาทุกคนนะคะมาดูเทคนิคในการทำข้อสอบ Part 2 Question Responses นะคะ ในข้อสอบ 2020 TOEIC เนี่ยนะคะ จะมี question responses เนี่ยทั้งหมด 25 ข้อนะคะ เราจะเจอคำถามหลากหลายประเภทที่เจอบ่อยๆ เช่น WH questions yes no questions เป็นต้นนะคะ แต่ว่ามันจะมีคำถามประเภทหนึ่งที่ซับซ้อนแล้วก็อาจจะใส่ตัวหลอกไว้ค่อนข้างเยอะนะคะ ในคลิปนี้ค่ะตวงจะพาทุกคนมาทำความรู้จักกับ indirect questions ค่ะ indirect questions คืออะไรนะ indirect questions คือคำถามที่ไม่ได้ถามตรงตัว เช่น ขอโทษนะคะ คุณพอจะทราบไหมอะคะว่าทางไปหัวใจคุณอะไปยังไงคะ จริงๆแล้วคำถามเนี่ยถามว่าคุณพอจะทราบไหมใช่ไหมคะ แต่จริงๆแล้วเนี่ยคำตอบมันไม่ใช่ว่า ใช่ทราบครับ ไม่ไม่ทราบครับ แต่จริงๆแล้วคำถามท่อนหลังต่างหากนะคะ ที่เป็นส่วนสำคัญนะคะว่าทางไปหัวใจคุณไปยังไงอะคะ ตรงนี้คือท่อนสำคัญนะคะ เพราะฉะนั้นท่อนหน้าเนี่ยเป็นแค่ท่อนที่ใส่เสริมเข้ามา เพื่อให้ประโยคดูสุภาพขึ้น ไม่ต้องไปสนใจมันนะคะ ตัดท่อนหน้าทิ้งค่ะ เวลาที่ที่รักเจอ indirect questions นะคะ ถึงแม้หน้าตามันจะเหมือน yes no questions ก็จริง แต่ให้จำไว้เลยนะว่ามันไม่มีทางตอบ yes หรือ no เด็ดขาดค่ะ ลองดูตัวอย่างค่ะ ตัวอย่างของตวงอาจจะบอกว่า Do you know who these documents belong to? คุณพอจะทราบไหมว่าเอกสารพวกนี้เป็นของใคร ตรงนี้เราไม่ได้โฟกัสที่ do you know นะคะ เราโฟกัสที่คำสำคัญที่ตามหลังมาคือคำว่า who ถูกไหมอยากรู้นะคะว่าเอกสารพวกนี้เป็นของใครนะคะ หรือ indirect questions อาจจะขึ้นต้นว่า Can you tell me why don't you take the job? ตรงคำว่า can you tell me เป็น yes no question แต่ไม่ใช่ส่วนสำคัญนะคะคำสำคัญคือคำว่า why ที่ตามหลังมาต่างหากค่ะ หรืออีกตัวอย่างหนึ่งนะคะ สมมุติตวงถามว่า May I ask where you worked before you joined us? ดิฉันขออนุญาตถามหน่อยนะคะ ว่าคุณทำงานที่ไหนก่อนที่คุณจะมาร่วมงานกับเรา ตรง may I ask ตรงนี้ใส่เพื่อให้ประโยคดูสุภาพเฉยๆ ดูไม่เผือกเรื่องชาวบ้านจนเกินไปนะคะ แต่ไม่ใช่ส่วนสำคัญ ส่วนสำคัญคือส่วนที่อยู่หลังท่อน may I ask ต่างหากค่ะ ส่วนสำคัญคือ where ถูกไหมต้องจับคำว่า where ให้ได้นะคะ เพราะฉะนั้นเวลาที่ที่รักเจอโครงสร้าง indirect question นะคะ ไม่ต้องสนใจท่อนเกริ่นนำแต่ให้โฟกัสที่ WH question word ที่ตามหลังมานะคะ และเวลาที่ที่รักเจอ WH question หรือเจอ indirect question ก็ตามนะคะ มันจะมีคำตอบประเภทหนึ่งนะคะ ที่เป็นคำตอบที่สามารถใช้ตอบได้ทุกคำถามครอบจักรวาลทั่วโลกเลย ยกตัวอย่างเช่นสมมุติถามว่า เนี่ยเธอรู้ไหมว่าใครเป็นผู้จัดการคนใหม่ เนี่ยเธอพอจะบอกได้ไหมว่าการประชุมจะเริ่มกี่โมง เนี่ยเธอบอกได้ไหมว่าวันนี้เราจะไปกินข้าวที่ไหนกัน มันมีคำตอบอยู่ประเภทหนึ่งนะคะ ที่เราใช้ตอบได้ทุกคำถามครอบจักรวาล ตวงเรียกคำตอบแบบนี้ว่า universal answers ค่ะ คือคำตอบแบบครอบจักรวาล ให้ลองเดาค่ะ ว่าคำตอบแบบครอบจักรวาลจะหน้าตาแบบไหนคะ ถ้าตวงตอบว่าไม่รู้ ถ้าตวงบอกว่าไม่รู้เนี่ยคำว่าไม่รู้เนี่ยนะคะ I don't know จะเป็นคำตอบแบบครอบจักรวาล ถ้าสมมุติว่าที่รักฟังคำถามไม่รู้เรื่อง แต่ได้ยินว่ามันมี choice ไหนที่เป็นคำตอบแบบครอบจักรวาลเนี่ยเราตอบข้อนั้นได้เลยค่ะ เพราะว่าคำตอบแบบครอบจักรวาลเนี่ยใช้ตอบได้ทุกคำถามทั่วโลกเลยนะคะ นอกเหนือจากคำตอบ universal answer คือ I don't know TOEIC อาจจะไม่พูดอะไรง่ายๆแบบนั้นค่ะ TOEIC เขาอาจจะใช้คำที่ยากกว่านั้น หรือใช้คำที่เป็นทางการกว่านั้น เช่นเขาอาจจะพูดว่า I have no idea ความหมายก็เหมือน I don't know นะคะ I'm not sure I'm not certain ฉันไม่มั่นใจ I wish I knew ฉันก็อยากจะรู้เหมือนกัน แต่ถ้าพูดแบบนี้แปลว่าไม่รู้นะคะ I wish I knew นะคะ หรืออาจจะบอกว่า I haven't been informed ฉันยังไม่ได้รับแจ้ง I haven't been notified ฉันยังไม่ได้รับแจ้ง That's news to me นี่เป็นข่าวใหม่สำหรับฉันเลยนะตรงนี้จะเป็นตัวอย่างของ universal answer นะคะ หรือ universal answer อาจจะเป็นคำตอบทำนองว่า ฉันไม่รู้ เพราะว่าเขายังไม่ได้ตัดสินใจกัน ฉันไม่รู้ เดี๋ยวฉันไปถามคนอื่นให้นะ มันอาจจะออกมาในหน้าตาแบบนี้ก็ได้ค่ะ Let me check that for you เดี๋ยวฉันตรวจสอบให้นะ I'll find out find out ตัวนี้แปลว่าค้นหาความจริงนะคะ เดี๋ยวฉันไปค้นหาข้อมูล เดี๋ยวฉันไปค้นหาความจริงให้ I haven't made up my mind made up my mind ตัวนี้จะแปลว่าตัดสินใจ ฉันยังไม่ได้ตัดสินใจเลยเรื่องนี้ It hasn't been decided yet เรายังไม่ได้ตัดสินใจกันเลยเรื่องนี้นะคะ The manager is reviewing it นะคะ บอกว่าผู้จัดการเนี่ยกำลังตรวจสอบเรื่องนี้อยู่นะคะ เพราะฉะนั้นที่รักจะเห็น pattern นะ ถ้าสมมุติว่าเจอ universal answer นะคะ ถึงแม้จะฟังคำถามไม่รู้เรื่องไม่เป็นไร ถ้าเจอ universal answer ให้ตอบได้เลยนะคะ เพราะเป็นคำตอบแบบครอบจักรวาล ใช้ตอบคำถามได้ทุกคำถามทั่วโลกเลยค่ะ เดี๋ยวตวงมีแบบฝึกหัดมาให้ลองฝึกทำนะคะ ในส่วนของ universal answers เดี๋ยวไปฟังไฟล์เสียงกัน แล้วเดี๋ยวตวงจะกลับมาเฉลยค่ะ
Do you know who will be taking over after Claudia retires? A.
I'm not tired.
B.
We don't know yet.
C.
In her office.
สำหรับข้อนี้นะคะ ตอบอะไรกันดีเดี๋ยวเราลองมาเช็คคำตอบจาก tape script กันนะคะคำถามเขาถามว่า do you know เป็น indirect question นะคะ ไม่ได้โฟกัสที่คำว่า do you know โฟกัสที่ WH question word ที่ตามหลังมาค่ะ Do you know who will be taking over after Claudia retires? เธอพอจะรู้ไหมอะว่าใครที่จะมารับผิดชอบแทน Claudia หลังจากที่ Claudia เกษียณ A I'm not tired ฉันไม่เหนื่อยนะ B we don't know yet เรายังไม่รู้เลยเรื่องนี้ C in her office ตรงนี้ที่เราจะเห็นว่ามันมีคำตอบที่เป็น universal answer ตอบได้เลย ถึงแม้จะฟังคำถามไม่รู้เรื่องก็ไม่เป็นไร ข้อนี้เลยตอบข้อ B นั่นเองนะคะ เดี๋ยวตวงมีอีกตัวอย่างหนึ่งนะคะ เราลองไปฝึกฟังไฟล์เสียงกันค่ะ
Do you know who's going to be hired as the new assistant?
A.
It hasn't been decided yet.
B.
No higher than last week.
C.
That's good news.
เป็นอย่างไรกันบ้างคะ ตอบข้อไหนคะ มาเช็คคำตอบกันค่ะ ลองมาดูtape script พร้อมๆกันนะคะคำถามถามว่า Do you know who's going to be hired as a new assistant? คุณพอจะทราบไหมว่าใครที่จะได้รับการจ้างงานให้เป็นผู้ช่วยคนใหม่ ตรงนี้เป็น indirect questions ขึ้นต้นด้วย do you know ใช่ป่ะ แต่เราไม่ได้โฟกัสคำนั้นนะคะ เราโฟกัสที่ WH question word ที่ตามหลังมาก็คือคำว่า who นั่นเอง ข้อ A บอกว่า it hasn't been decided yet ยังไม่ได้ตัดสินใจกันเลยนะเรื่องนั้น ข้อ B บอกว่า no higher than the last week ก็ไม่ได้สูงกว่าสัปดาห์ที่แล้วนะ และข้อ C บอกว่า that's good news ข่าวดีนี่ตรงนี้ที่เราจะเห็นนะคะว่าใน choice เนี่ยมีคำตอบที่เป็น universal answer อยู่ค่ะ ข้อนี้ข้อที่เป็น universal answer คือข้อ A เพราะฉะนั้นเราตอบข้อ A ได้เลยนะคะ ถ้าทุกท่านไม่อยากพลาดเทคนิคดีๆในการทำข้อสอบ TOEIC นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปจากทาง A-Sheep Education และตวงนะคะ